สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ ที่เข้ามาชมคลิป ของผมวันนี้ครับ ก็วันนี้ก็อยากพูดอยากเล่าเรื่องอ้อยชนิดหนึ่งครับชนิดนี้มันเป็นอ้อยที่ น่าสนใจอีกชนิดหนึ่งครับ ที่ผมก็มีอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ก็คืออ้อยเหลืองมาเล อ้อยเหลืองมาเลที่ผมถ่ายอยู่นี่นะครับผม อ้อยเหลืองมาเลเป็นอ้อยคั้นน้ำครับแต่เคี้ยวก็ได้แต่รู้สึกว่าชานมันจะป่นหน่อยนึงนะ ชานเขาจะออกป่นๆ ผมก็ปลูกไว้ตรงเนี้ยทั้งหมด15 กอ นะ15 กอได้ ก็ทยอยตัดแบ่งให้เพื่อนๆที่มา ขอแบ่งไปปลูกแล้วครับ มันเป็นอ้อยที่ปล้องยาวมากครับนี่ลำปล้องมันจะค่อนข้างออกจะยาวๆแล้วก็สวยครับสีเหลืองสวย นี่ครับ ตอสองนี่หน่อเขาจะใหญ่มากเลยครับดูครับนี่ครับหน่อเบิ่มเลยเห็นไหมครับ หน่อใหญ่มาก เป็นอ้อยที่แตกกอไม่ค่อยเยอะครับแต่แตกออกมาแล้วค่อนข้างหน่อจะสมบูรณ์ครับ <coughs> เป็นตะเลดเป็นหวัดนิดนึง ใครที่สนใจอ้อยพันธุ์นี้นะครับผมก็ยังมีพอ แบ่งปันนะครับ เหลืองมาเลย ก็จะค่อยๆขยายไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามันก็เห็นว่ามันดีครับมันลำใหญ่ลำข้อยาว บางคนที่ชอบไอ้ปล้องยาวๆครับไอ้อ้อยพันธุ์นี้ตอบโจทย์เลยครับ ลักษณะ พันธุ์มันก็คล้ายๆกับแดงมาเลยนะครับมีปล้องยาว หน่อใหญ่นะครับ คล้ายๆกันแหละ คั้นน้ำได้เหมือนกันอ้อยชนิดนี้แต่หวานจะหวานช้าหน่อยนึงแต่หวานอยู่ใน10 เดือนครับ10 เดือนถึงจะหวานแล้วน้ำเยอะครับชานนิ่มน้ำเยอะ ชานนิ่มน้ำเยอะมากอ้อยเหลืองมาเลย ท่อนพันธุ์นี้มาจากทางใต้แท้ๆเลยครับของมาพันธุ์แท้เลยครับเป็นเหลืองมาเลยครับผม ลำเขาจะตรงสวยครับไม่ ลำจะไม่มีคอดไม่มีอะไรเลยปอกจะปอกง่ายครับนี่ครับ ลำจะเป็นลำลักษณะตรงๆครับ แต่ทีนี้มันล้มเพราะว่าผมไม่ได้คุมไว้เพราะมันสูงอะครับ ก็เลยปล่อยไปไม่ได้มัดมัน ถ้ามัดมันก็จะเป็นกอขึ้นไปตรงๆดีครับผม คือความขี้เกียจเราอะนะ ก็มีอย่างอื่นให้ทำเยอะก็เลย ปล่อยไป ใครที่สนใจท่อนพันธุ์ก็ยังมี อยู่นะครับมีอยู่ ประมาณสัก100-200 ท่อนได้มั้ง ผมไม่ได้นับนะประมาณนี้แหละ ถ้ามาช้าก็อดนะครับถ้าใครได้ชมคลิปแล้วอยากได้ก็รีบโทรมาเลยนะครับ เบอร์โทรผมก็ ติดไว้ข้างล่างนะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำครับ อ้อยคั้นน้ำ <coughs> เหลืองมาเลย บางทีเราก็อยากมีสายพันธุ์แปลกๆเป็นนักสะสมหรือเอาไว้เพราะว่ามีไว้เนี่ยมันไม่เสียหายหรอกครับเพราะว่าเอาไว้มันก็ คั้นน้ำได้กินได้ครับ แล้วปลูกพืชบางชนิดเราก็ได้ชมแต่ความสวยงามมันก็ไม่ได้กินไม่ได้แต่ อ้อยพันธุ์นี้ครับมันสวยครับกอไม่รกครับ กอไม่รก เกิดขึ้นมาอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ ไม่มีหน่อเล็กๆเลยครับ เป็นหน่อใหญ่ๆขึ้นทั้งนั้นเลย นะครับ ผมก็มีอยู่15 16 กอได้มั้ง อ้อยเหลืองมาเล ดูหน่อเขาสิครับ ขึ้นมาสองหน่อก็หน่อเริ่มเลยเห็นไหมเหมือนหน่อไม้เลย หน่อใหญ่ นี่สองลำนี่เดี๋ยวก็จะตัดแล้วเนี่ยมันล้ม อันนี้พอเวลาเขาแก่แล้วเขาจะออกสีอย่างนี้ครับนี่เริ่มเนี่ยเป็นสีอย่างนี้นะครับออกแดงแดง สีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ความหวานอยู่ ที่ประมาณสัก ถ้าแก่เต็มที่ก็ได้18 บิตนะครับถ้า10 เดือนขึ้นไปแล้วอะถ้าไม่ถึงเนี่ยความหวานเขาจะอ่อน แต่น้ำเยอะมาก ชานนิ่ม ลำสวย ใครที่สนใจพันธุ์ก็รีบทักมานะครับก่อนที่มันจะหมดนะครับในปีนี้ถ้าคงจะต้องไปรอถึง ปีหน้านะครับปีนี้ก็คงจะหมดถ้าใครมาช้านะครับ ก็ต้องรอไปถึงปีหน้า ส่วนพันธุ์อีกพันธุ์อื่นก็มีครับมีเมอร์รี่ชาร์จคั้นน้ำครับนี่ครับมีเยอะเลย ใครสนใจพันธุ์นี้นะครับเอาไปปลูกคั้นน้ำแล้วก็ไปเลี้ยงช้างก็ได้ครับ ไปเคี้ยวก็ได้ ทำงานพิธีมงคลก็ได้ ผมปลูกไว้เนี่ยมันกอใหญ่มากครับ เอาไม้ค้ำยังค้ำไม่อยู่เลยครับหักเลยเห็นไหมครับเนี่ยผมเอาไม้ลวก ลำเบ้อเลยมาค้ำแล้วก็มัด เอาไม่อยู่ครับหัก กอหนึ่งมันหนักครับมัน50-60 กิโลได้ผมว่านะ หนักมากเลยกอใหญ่ ตอนแรกก็เอาเชือกก็ไม่อยู่ครับผมก็เคยลองแล้ว ล้มหมดเลย กอมันใหญ่มากลำใหญ่มาก ดินแถวนี้มันนิ่มด้วยครับมันก็เลยเอาไม่อยู่ หักระเนระนาดหมดเลยล้ม ถ้ามาช้าก็อดนะครับเพราะว่าจะมีคนมาเหมาไปแล้ว เราก็พอได้พันน่ะถ้าจะเอาพันก็ยังพอมีครับจำหน่ายไม่แพง มาทักมาพูดมาคุยกันได้ครับถามได้เนี่ยเมอริชาร์ดคั้นน้ำเนี่ยครับ ลำใหญ่มากกอใหญ่มากปลูกง่ายง่าย วางไว้เฉยก็ติด สนใจก็รีบทักมานะครับเมอริชาร์ดแล้วก็อ้อย เหลืองมาเล ชมเหลืองมาเลครั้งครับก่อนปิดคลิปครับผม นะครับอ้อยเหลืองมาเลก็ยาวค่อนข้างจะยาวอยู่นะ ค่อนข้างจะยาวเห็นไหมครับนี่โอ้ท่อนยาวยืดมานู่นครับ อ้อยที่ลำยาวครับลำเพราะว่าป้องเขายาวอ่ะ บางทีติดป้องก็ไปนู่น ป้องยาวเย็ดเลย ถ้ามัดดีๆแต่งดีๆอ่ะมันจะยาวผมว่ามันจะสูงมากเลยครับอ้อยพันธุ์นี้ครับ เพราะป้องเขายาว ปลูกยังไงก็ถ้าปลูกถี่ๆยิ่งได้ป้องยาวใหญ่ ทั้งยาวทั้งใหญ่แหละครับตอสองก็ยิ่งจะหน่อใหญ่มาก นี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะถ้าใส่ปุ๋ยแล้วไม่รู้ว่า ลำมันจะขนาดไหนดูหน่อก็สิครับ นี่หน่อดูโอ้ เบ้อเร่อเลย เห็นไหมครับหน่อ นี่หน่อนะครับไม่ใช่ต้น ตอสองนะครับที่ตอสอง ใหญ่มากหน่อ สนใจพันธุ์ก็ เอามาคุยได้ครับผมมีหลายสายพันธุ์อยู่ตอนนี้เดี๋ยวค่อยคุยไปทีละพันสองพัน พอได้ชมคลิป ซึ่งใครอยากจะได้ก็ ทักมา วิธีปลูกถ้าไม่รู้ก็ถามได้ครับแต่ถ้ารู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้ายังไม่รู้วิธีปลูกเราก็จะแนะนำให้แล้วก็ ไม่เคยทิ้งลูกค้าครับ คือเอาไปปลูกแล้วเราก็ติดตามอยู่ตลอดอ่ะ ปลูกขึ้นไหมได้ไหมยังไงยังไงอะนะ ครับ ไม่ได้ว่าปล่อยทิ้ง เราก็ติดตาม ผลงานของเราที่เขาลูกค้าเอาไปอะครับ ว่าปลูกดีได้ขึ้นหรือเปล่า ผมก็มาชมก็วันนี้มันก็เป็นวัน ที่25นะ25 ตุลา ค่อนข้างเหนื่อยครับวันนี้เพราะว่าโอ้โหฝนเริ่มแห้งแล้วเราก็เริ่มทำเริ่ม จัดการนู่นนี่ คงจะเสร็จช้าแล้วครับเนี่ย ทำคนเดียว <laughs> ไม่มีใครช่วย เขาบอกว่าใช้เงินคนเดียวก็ทำคนเดียวไปก็ดีแต่ทำคนเดียวอะเนาะ ใครสนใจท่อนพันธุ์อ้อยเหลืองมาเลยนะครับรีบโทรติดทักติดถามมาได้ครับ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งครับพูดไม่ค่อยชัดแต่อยากทำคลิป คนพูดไม่เก่งอ่ะพูดไม่ข้อมูลน้อยแต่ว่าอยากทำคลิปเยอะเวลาจะ คิดข้อมูลไว้เยอะๆแล้วเราเวลามาพูดแล้วมันลืมหมดอ่ะผมไม่ได้เขียนสคริปต์ไว้ครับก็คือ นึกว่าจะทำก็ คิดว่าจะทำก็พูดพูดพูดไป ไม่ได้ ตั้งใจว่าจะนั่นทำโดย เป็นเรื่องเป็นราวหรืออะไรนะก็อยากถ่ายก็ถ่าย คิดออกว่าจะถ่ายก็ถ่ายคือข้อมูลบางทีเก็บคิดว่าจะพูด ก็ลืมหมด สนใจก็อย่าทิ้งนะครับอย่าลืมอ้อยเหลืองมาเลยเป็นอ้อยคั้นน้ำที่สวย ลำสวยงามน้ำเยอะปลูกไว้ แต่ความหวานมันจะช้าหน่อยนึงมันก็คงจะประมาณ10 เดือนนะครับ ความหวานได้15 ถึง 18 บิตนะครับ ไม่ได้หวานติดอ้อยชนิดนี้หวานน้อย สำหรับคนชอบหวานน้อยนะครับ นี่เอาไปคั้นทานก็ได้ ปลูกสวยงามก็ได้ ครับผม อันนี้ก็แนะนำพันธุ์เหลืองมาเลียไปหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ผม วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ